สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2/1 วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักได้ค่ะ ครูมีเกมให้นักเรียนเล่นด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนตอบถูก นักเรียนจะได้รับ1คะแนนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่านักเรียนจะได้กี่คะแนน นักเรียนอ่านโจทย์ที่หน้าจอไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ ใบบัวมีมะเขือ 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บจากสวนได้อีก 1 กิโลกรัม 4 ขีด ใบบัวมีมะเขือทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือใบบัวมีมะเขือทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ ก็คือใบบัวมีมะเขือ 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บจากสวนได้อีก 1 กิโลกรัม 4 ขีดนั่นเองค่ะ แล้วใบบัวมีมะเขือ 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บจากสวนได้อีก 1 กิโลกรัม 4 ขีด ใบบัวมีมะเขือมากกว่าหรือน้อยกว่า 5 กิโลกรัม 5 ขีดคะ เก่งมากค่ะ ก็คือมากกว่านั่นเอง แล้วนักเรียนมีวิธีหาคำตอบได้อย่างไรคะ เยี่ยมมากค่ะ นำจำนวนมะเขือมารวมกัน เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะใบบัวเก็บมะเขือมาเพิ่มจำนวนของมะเขือจึงควรเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ การเขียนแสดงวิธีหาคำตอบ จะเริ่มจากเขียนหน่วยน้ำหนักไว้ก่อน แล้วเขียนอย่างไรต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนข้อความและตัวเลข แสดงจำนวนน้ำหนักของสิ่งที่โจทย์บอก ให้ตรงกับน้ำหนักแต่ละหน่วย แล้วเราจะเขียนอย่างไรต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะเขียนข้อความส่วนที่โจทย์ถาม แล้วนำจำนวนในหน่วยน้ำหนักเดียวกันมาบวกกันนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า 5 ขีดบวก 4 ขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 9 ขีดนั่นเอง 5 กิโลกรัมบวกกับ 1 กิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 6 กิโลกรัม แล้วนักเรียนจะเขียนคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราก็จะเขียนได้ว่า ใบบัวมีมะเขือทั้งหมด 6 กิโลกรัม 9 ขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ แล้ว 6 กิโลกรัม 9 ขีด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สมเหตุสมผล เพราะใบบัวมีมะเขืออยู่แล้วมากกว่า 5 กิโลกรัม เก็บได้อีกมากกว่า 1 กิโลกรัม ดังนั้นใบบัวมีมะเขือรวมกันมากกว่า 6 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูก รับไปเลยค่ะ 1 คะแนน เก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนช่วยครูอ่านที่หน้าจอนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ แม่ค้ามีผักกาด 14 กิโลกรัม 7 ขีด ขายไป 5 กิโลกรัม 9 ขีด แม่ค้าเหลือผักกาดกี่กิโลกรัมกี่ขีดคะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ใครทราบแล้วบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าเหลือผักกาดกี่กิโลกรัมกี่ขีด แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ ก็คือ แม่ค้ามีผักกาด 14 กิโลกรัม 7 ขีด ขายไป 5 กิโลกรัม 9 ขีดนั่นเองค่ะ แล้วแม่ค้าเหลือผักกาดมากกว่าหรือน้อยกว่า 14 กิโลกรัม 7 ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องน้อยกว่า เพราะขายไปแล้ว เราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะนำน้ำหนักมาลบกันนั่นเอง นักเรียนลองเขียนแสดงวิธีหาคำตอบกันนะคะ เราจะเริ่มจากเขียนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเริ่มจากเขียนหน่วยน้ำหนักไว้ก่อน แล้วเราก็จะเขียนข้อความและตัวเลข แสดงน้ำหนักของสิ่งที่โจทย์บอก ให้ตรงกับหน่วยน้ำหนักแต่ละหน่วย แล้วเราก็จะเขียนข้อความในส่วนที่โจทย์ถาม เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เราก็จะนำจำนวนในหน่วยน้ำหนักเดียวกันมาลบกันนั่นเองค่ะ ในหน่วยน้ำหนักที่เป็นขีด ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องกระจายจาก 14 กิโลกรัมมา 1 กิโลกรัม หรือ 10 ขีด ไปรวมกับ 7 ขีด ได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 17 ขีด แล้วจึงลบด้วย 9 ขีด เหลือกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ เหลือ 8 ขีดสำหรับ 14 กิโลกรัม กระจายไปแล้ว 1 กิโลกรัม เหลือกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 13 กิโลกรัม เราก็จะนำ 13 กิโลกรัม ลบด้วย 5 กิโลกรัม เหลือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 8 กิโลกรัม นักเรียนจะตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะตอบได้ว่า แม่ค้าเหลือผักกาด 8 กิโลกรัม 8 ขีดนั่นเอง แล้วเราจะตรวจสอบคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำน้ำหนักของผักกาดที่ขายได้ 5 กิโลกรัม 9 ขีด กับน้ำหนักของผักกาดที่เหลือ 8 กิโลกรัม 8 ขีด รวมกันจะได้น้ำหนัก 14 กิโลกรัม 7 ขีด ซึ่งคือน้ำหนักของผักกาดเดิมที่มีอยู่ นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าผลลบบวกกับตัวลบ เท่ากับตัวตั้งนั่นเองนำ 8 กิโลกรัม 8 ขีด บวกกับ 5 กิโลกรัม 9 ขีด แล้วได้ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้ผลบวกเท่ากับ 14 กิโลกรัม 7 ขีด แสดงว่า 8 กิโลกรัม 8 ขีด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนคนใดตอบถูก รับไปอีก 1 คะแนนเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ จากที่เราทำไปแล้ว 2 ข้อ นักเรียนคนเก่งของครูต้องตอบคำถามข้อต่อไปได้แน่ๆเลยค่ะ นักเรียนอ่านที่หน้าจอไปพร้อมๆกับครูนะคะ แม่ค้าชั่งมะละกอ ผลใหญ่กับผลเล็ก รวมกันหนัก 3 กิโลกรัม 8 ขีด ถ้ามะละกอผลเล็กหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด มะละกอผลใหญ่หนักเท่าไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือมะละกอผลใหญ่หนักเท่าไร แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ คืออะไร เก่งมากค่ะ ก็คือ แม่ค้าชั่งมะละกอ ผลใหญ่กับผลเล็ก รวมกันหนัก 3 กิโลกรัม 8 ขีด ถ้ามะละกอผลเล็ก หนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอนะคะ จากภาพน้ำหนักของมะละกอผลใหญ่หาได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำน้ำหนักมะละกอผลใหญ่กับมะละกอผลเล็ก ลบด้วยน้ำหนักมะละกอผลเล็ก จะได้ 8 ขีดลบ 3 ขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 5 ขีด 3 กิโลกรัมลบ 1 กิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 2 กิโลกรัม ดังนั้นข้อนี้คำตอบคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือมะละกอผลใหญ่หนัก 2 กิโลกรัม 5 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ รับอีก 1 คะแนน นักเรียนคนใดตอบถูกทั้ง 3 ข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ วันนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 147 นะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ คุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ ปู่มีมะม่วง 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บมาเพิ่มอีก 2 กิโลกรัม 3 ขีด ปู่มีมะม่วงทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะคะคำว่าเก็บมาเพิ่มนะคะ แปลว่าบวกนะคะ ตรงนี้เราใส่บวกไว้รอเลย โจทย์ถามปู่มีมะม่วงทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด โจทย์บอกปู่มีมะม่วง 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บมาเพิ่มอีก 2 กิโลกรัม 3 ขีดนะคะ ทีนี้เรามาหาคำตอบนะคะ เราเขียน 5 กิโลกรัม 5 ขีดก็คือปู่มีมะม่วง แล้วก็เก็บมาเพิ่ม 2 กิโลกรัม 3 ขีด ตรงนี้คุณครูใส่เครื่องหมายบวกไว้รอแล้วนะคะ เรามาบวกด้านหลังก่อนนะคะ 5 บวก 3 เป็น 8 นะคะ 8 ขีด ส่วนกิโลกรัมบวกกิโลกรัม 5 บวก 2 เป็น 7 ตอบ ปู่มีมะม่วงทั้งหมด 7 กิโลกรัม 8 ขีดนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้า 149 นะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 5 ต้นกล้าเก็บมังคุดได้ 9 กิโลกรัม 3 ขีดนะคะ แล้วก็มาเขียนบรรทัดแรกนะคะ ต้นกล้าเก็บมังคุดได้ 9 กิโลกรัม 3 ขีด ใบบัวเก็บมังคุดได้ 9 ขีดนะคะ แล้วก็นำมาเขียนในบรรทัดที่ 2 ส่วนบรรทัดที่ 3 ก็คือโจทย์ถามหาต้นกล้าและใบบัวเก็บมังคุดรวมกันได้กี่กิโลกรัมกี่ขีดนะคะ เราก็มาเขียนบรรทัดที่ 3 คำว่ารวมกันก็คือนำมาบวกกันนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้นะคะ มาดูนะคะ ขีดบวกขีด 9 บวก 3 หรือ 3 บวก 9 ได้ 12 แล้วก็เขียน 12 ขีด กิโลกรัม 9 ไม่มีตัวบวกดึงลงมานะคะ หรือนะคะหรือตอบเป็นกิโลกรัมก็คือ ขีด1กิโลกรัมมี10ขีดแล้วก็12ลบ10ขีดออกใช่ไหมคะก็จะเป็น1กิโลกรัมเราก็นำมาทดเลข9อันนี้ก็จะเหลือ2ใช่ไหมคะ9บวกตัวทดอีก1ก็เป็น10นะคะหรือ10กิโลกรัม2ขีดนะคะแล้วก็มาเขียนตรงตอบตอบต้นกล้าและใบบัวเก็บมังคุดได้10กิโลกรัมและ2ขีดนะคะพอจะทำได้ไหมคะคุณครูมีการบ้านให้สำหรับวันนี้ไปดูการบ้านกันเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำหน้าที่147ถึง149ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ